เราก็เครียดเครียดหนักเลยเคว้งคว้างอยู่ <laughs> แบบลงทุนลงแรงอะไรเงี้ยไปหมดแล้วอะไรเงี้ยทั้งเอาความฝันเอาความตั้งใจทุกอย่างอยู่ดีวันดีคืนดีก็คือตลาดตอนนี้ก็คือปิดแล้วรอบๆข้างเงี้ยก็คือร้างไปเลยจึงทำให้แบบร้านเราเงียบลงทุนไปทั้งหมดสี่ล้านครับ ตอนนี้จะเป็นเค้กหมูเด้งครับมีเค้กหมูเด้งที่ว่าเราได้ลิขสิทธิ์จากทางสวนสัตว์มาพวกราคาสินค้าอย่างเงี้ยครับที่เราก็ได้ปรับใหม่ก็คือให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับชื่อเบสชลิตกุลสาลีครับเป็นเจ้าของร้านเวทมนต์ครับ ตอนนี้ก็เงียบลงครับลูกค้าก็คือน้อยน้อยลงมากเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าตลาดตอนนี้ก็คือปิดแล้วแต่เราก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้บรรยากาศรอบๆข้างเงี้ยก็คือร้างไปเลยอะไรเงี้ยครับจึงทำให้แบบร้านเราเงียบ ลงทุนไปทั้งหมดสี่ล้านครับก็คือร้านเนี้ยที่แบบเข้ามาเนี่ยก็คือตั้งใจทำใหม่หมดเลยก็คือตั้งแต่เดินระบบไฟใหม่เลยตั้งแต่สายเมนเลยเรามองว่าในบริเวณแถบเนี้ยมีคนเยอะมี traffic มีตลาดแล้วก็รวมกับมีปราสาทด้วยที่มันจะเข้ากับธีมของร้านของเราเออเหมาะนะที่เราจะย้ายจากตรงข้ามไอคอนสยามมาอยู่ที่นี่ย้ายมาได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนใช่ แรกๆเราก็เครียดเครียดหนักเลยแบบลงทุนลงแรงอะไรเงี้ยไปหมดแล้วอะไรเงี้ยทั้งเอาความฝันเอาความตั้งใจทุกอย่างมาทำสร้างเสียงหัวเราะให้คนต่างๆเยอะแยะมากมายเราก็มีความชื่นชอบในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์โลกมหัศจรรย์อะไรต่างๆเงี้ยเอาทุก universe มารวมกันมาอยู่ในที่เดียวอะไรใช่แล้วภาคภูมิใจมากเราได้เอาความฝันของเราเนี่ยมาสร้างให้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้คนหลายๆกลุ่มอะไรเงี้ยครับ ถ้าเดินเข้ามาก็อาจจะเจอกรอบรูปพูดได้รวมถึงทุกคนที่เข้ามาก็สามารถมาแปลงร่างเป็นแม่มดพ่อมดแล้วก็คือลงรายละเอียด detail ทุก detail เพราะว่าเบสเป็นคนตกแต่งเองทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบเข้ามาก็มีความสุขได้รับความสุขกลับไปกับทุกคนพนักงานที่นี่ energy เยอะมากเลยนะทำถึงทำดีทำถึง
ดงดงทดงดงทดง
ตอนนี้จะเป็นเค้กหมูเด้งครับมีเค้กหมูเด้งที่ว่าเราได้ลิขสิทธิ์จากทางสวนสัตว์มาใช่ถ้าในเรื่องของตัวเค้กก็คือยังไปได้สวยอยู่แล้วก็ทำธุรกิจเค้กได้ดีอยู่แต่ในช่วงนี้ก็คือพอยอดขายมันน้อยลงอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายลงอะไรเงี้ยครับพวกราคาสินค้าอย่างเงี้ยครับที่เราก็ได้ปรับใหม่ก็คือให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเครื่องดื่มเมนูนมอะไรต่างๆเราก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทอาหารแล้วก็เริ่มต้นพวกสเต็กสปาเกตตี้ที่หกสิบเก้าบาท ตอนนี้ก็เคว้งคว้างอยู่ <laughs> ยังเคว้งคว้างอยู่ก็เลยแบบกำลังคิดแผนว่าถ้าสมมุติเขาไม่ให้เราอยู่ต่อใช่ไหมครับอย่างน้อยเขาก็ต้องคืนเงินมัดจำเราพอคืนเงินมัดจำเราแล้วก็อาจจะไปเปิดเปิดเล็กๆเพื่อที่ให้คนที่ชื่นชอบในตัวความเป็นแบบแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยไม่อยากให้มันหายไป ร้านเวทมนต์คาเฟ่สาขาแดนนฤมิตนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ ผ่านเพจร้านเวทมนต์นะครับ ลูกค้าก็ยังสามารถเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อให้ตลาดปิดไปแล้ว แต่ว่าร้านเรายังอยู่นะครับ